อืม ลืมบอกว่ายำใส่กระเทียมโทนนำเด้อจ้ะแต่ว่าหาบ่พ้อ ตีนไก่โลหนึ่งหลายแฮงกระเทียม หน่อยๆ มะระปลอม อืม เม็ดแก่ อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะทุกคนคิดอยากกินเล็บมือนางเนาะก็เลยจัดยำเล็บมือนางนะคะเฮ็ดเองเนาะเผ็ดๆเลยจ้ะน้องเบลเพิ่นว่าอัน มีน้ำสำรองมันนำเพิ่นซิมเบิ่งแล้วมันเผ็ดนะจ๊ะผักแก้มของเราขาดไม่ได้นะคะแรดิชนะคะมะระปลอมสลัดนะคะมาจ้าแซ่บๆกันจ้ะกินกับน้องเบลสองคนนะคะน้ำอีกรอบเมื่อกี้กินเผ็ดเลยเนาะ ใส่ทั้งพริกป่นพริกอันสดแล้วก็พริกแห้งสามพริก
พริกสามสหาย
พริกสามสหายเพิ่นว่า ตีนไก่อบอวบเลยจ้ะ ไปบอกหยอก <laughs> คนขายเขาบ่เล่นนำบ่หน้าแตก อร่อยเวอร์วังอลังการ แซ่บ แนวคืออยากมันแซ่บเนาะเฮ็ดหยัง อืม ลืมบอกว่า ยำใส่กระเทียมโทนนำเด้อจ้ะแต่ว่าหาบ่พ้อ ตีนไก่โลหนึ่งหลายแฮงกระเทียม หน่อยๆ มะระปลอม อืม
แก่บ่
เม็ดแก่ อืม
กระเทียม
ของชอบน้องเบล ยำก็ยำทั่วไปละจ้ะ ก็เลยบ่ได้พาแสดงวิธีทำ
ยำกับตำก็คล้ายๆกันไม่ใช่ปะ
คล้ายๆแต่ว่าอันเนี้ย เราไม่ได้ใส่ไอ้นั่นไง ปลาร้าไม่ได้ใส่ปลาร้าแล้วก็ ข้าวใส่ขึ้นฉ่ายไงเพิ่มขึ้นมา
ยำนี่ต้องใส่กระเทียมไหม
ไม่ไม่ต้องใส่ สูตรเขานะ ไม่ใส่กระเทียม แต่ว่าถ้าเป็นส้มตำใส่อยู่เม็ดหนึ่งสองเม็ดเอ้ยพูดผิดกีบหนึ่งสองกีบ
กีบหนึ่ง
อืม น้ำแดงแดงเนาะสีสีจริงๆคือแดงมาก ไปกินอัน ย่ำข้างนอกบางเทื่อกับโบสะใจแบบว่า เขาเจ้าใส่ซอสพริกไหม
อืมมันบ่แซ่บ
บ่แซ่บเนาะเราบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อใส่ซอสพริก ก็เลยกลับมาก็เลยต้องจัดเนาะ
อืม ซอสพริกนี่เขาใส่ให้แดงปะ หรือยังไง
ใช่ ช่วยให้น้ำแดงแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำมันนะ
อือฮึ
เป็นแบบว่า ข้นนิดนึง แต่ว่าไม่ชอบ แซ่บ หากระเทียมบ่คือบ่เอามาใส่ได้หลาย
ไม่อะแต่มันจะหมด
ซื้อมาให้ตั้งหลาย ซื้อไม่ก็ได้
ผักนี่ก็ต้องเลือกนะ ทำไมไม่รู้ว่าเลือกทำไมกินแต่อันสวยๆหนู
ฉันบ่ <laughs>
งงเหมือนกันทำไมต้องเลือกอันสวย
มันค่อยน่ากินไง บ่ว่าจะพักเด้อ เดี๋ยวนี้แฟนก็ต้องเลือกนะจ๊ะ <laughs> เลือกหลายบ่ก็เลยบ่อันนี้ บ่มีจักเทื่อ
ๆบ่มีเลย
อยู่คนเดียวก็ดีนะ บางทีแบบว่า ไม่ต้องไปรายงานใครอะนะ
อืม
ส่งนั่นส่งนี่บอกปวดหัว ยังเถื่อขับรถอยู่ ส่งนั่นส่งนี่มาให้ดูหน่อยโอ้ย เหลียวเลยเด้อจ้ะบล็อกไปเลยจ้าแบบนี้
คุณไม่มีสิทธิ์พูดนะคะ
เห็นว่าบ่งามก็เลือกอยู่ อันนี้กระเทียม ให้น้องเบลกิน
ต้องเลือกคนดีๆเนาะ คนที่โอเค
<coughs> สำหรับเขาก็คือความสบายใจเนาะ
อืม
อืม อ่อนแซ่บ ตีนไก่โลหนึ่งเด้อจ้ะนี่ กินกันเป็นโลกันน้องเบลนั่นเถื่อกับโลเคิงเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิป
อยากให้แบบว่า เฮาลวกแล้วมันบ่หดคือจั่งตอนที่เฮาซื้อไหม
มันหดบ่
เออแบบ เป็นตาเต็มปากเต็มคำดีเนาะ เผ็ดไหม
เริ่มแล้ว เหงื่อเต็มเลย
<laughs>
แต่ว่าแซ่บ
อร่อย
แรดิสมื้อนี้หื่นคัก มันหืน
มันหืน
มันคือวาซาบินี่จ้ะกินลงไปนะ
คำว่าหืนยังหายังหาภาษากลางไม่ได้เลย
เออไผหูกับเม่นมาบอกแหน่เด้อจ้ะหื่น ฉุน มันซ่ามัน บอกบ่ถูก
มัน มันไม่รู้อ่ะ มันก็จะมันขึ้นจมูกรู้แค่เนี้ย แต่มันหืน คืออะไรไม่รู้จักแปลไม่ได้ดิ
ซดน้ำก่อน เบิดเราบอกกระเทียมดองน้องเบล อืม นี่ไง อ่ะ
วันนี้อากาศร้อนเนาะ
ร้อนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ร้อนแบบ ร้อนมาก
นี่กระเทียม
ที่ไม่กินหรอ
ให้น้องเบลกินเพื่อนชอบไม่ใช่เหรอ กินไปก่อน
ชอบ มันหวานหวานแล้วก็อันนี้เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวมันก็ครบรส
อือฮึ
ถ้ามะระแก่มันดูยังไงอะเม็ดมันแก่
มันกัดบ่ได้ค่ะมันแก่
เหรอ
มันแข็งแน่นิดนึง ถ้ามันอ่อนก็คือ กินเลย เบิดเม็ดแซ่บ มีคนถามอยู่ว่าอันมะระบ่ขมบ่คือกินได้ มันขมอยู่แม้จ้ะแต่ว่า คือมันกินทุกมื้อนะ มันก็เลยแบบว่ากินได้
มันเหมือนผักชนิดหนึ่งแล้วใช่ไหม สำหรับพี่อะ
หึ
มะระเหมือนผักชนิดหนึ่งอะ
อืม
ก็อารมณ์เหมือนเรากินผักทั่วไป
อารมณ์เหมือน สมมุติว่าน้องเบลไม่เคยกินไอ้สลัดใช่ไหมแล้วมาหัดกินทุกวันอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อืม
กลายเป็นกินได้ แต่ก่อนกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แซ่บ
มันหืน
มันหืน
มันหืนต้องดับน้ำ
ดับข้าวเบิ่งได้นอนสักขวด <laughs> ห่อนๆแบบนี้ อืม คนละชิ้น เหลือสองชิ้น นี่กระเทียม
พี่กินเลยมันกินเยอะละ
อืม กินแล้ว อันหนึ่ง สุดท้ายแฟนหล่อ หัวหอมกับหวานดีเนาะ
เขาอยากไก่ชิดน่ะ
มาบ่
อืม
หมากับน้ำดีดีเลยจ้ะ อันบ่ได้ทายเพิ่นออก มาแต่ให้นอนอยู่ไกลๆเขาก็แบบ ให้
แบบเหมือนมีความสุข
อืม ให้แต่แบบได้เข้าใกล้อ่ะก็สบายใจแล้วเนาะ
อืม
งงคือกัน
คุณจิ๋ม
ขนาดว่าบ่ค่อยได้กลับบ้านเด้อจ้ะ
ตอนพี่มาแต่ก่อนตัวเล็กๆเองใช่ไหม
อืมตอนตอนที่เอามาเลี้ยงอ่ะ เอ่อ มาเขามาอยู่แค่ประมาณสองอาทิตย์เขาก็กลับสุรินทร์แล้วไงตอนที่อามาจากเยอรมันอ่ะ
อือฮึ ขนปุยปุยประมาณ
อืม
สามเดือนตอนนั้น
ตอนนั้นอามาจากเยอรมันเนาะ เอามาเลี้ยงเนาะ
อือฮึ
บัดนี้นี่หมวยน่ะมันอยู่ประมาณสองอาทิตย์หมวยก็กลับสุรินทร์ที่นี่อาก็กลับเมืองนอก แล้วก็โควิดเลยเนาะตอนอากลับ
ใช่
มาที่นี่ ตั้งแต่โควิดเลยจ้ะกลับประมาณสามปีกว่าเนาะหมาแม่นบ่ ประมาณนั้นแหละ
สองปีครึ่ง
เออประมาณนั้น นั่นละจ้ะก็คือ บ่ได้เจอตั้งแต่ตอนที่ว่าเพิ่นน้อยๆกลับมาเพิ่นก็ยังจำได้บัดนี้เฮาไปไสมาไสเพิ่นก็ย่างนำเบิดเลย อันยามคืนเฮ็ดตัดคลิปอยู่
อือฮึ
นั่งอยู่ข้างนอกหน้าบ้าน
นั่งเฝ้า
กลับไปนอนอยู่หั่น งงอีหลี
เข้ารัก
อืม หมามันฮัก แบบว่าเห็นอิหยังก็เอาให้หมากินนะจ๊ะ แต่ว่าหมานี่ห้ามกินก้าง เพราะสันลำไส้เพิ่นอักเสบ ระวังเลย อร่อยมาก
อะไร
ทำไมฉันเหมือนว่า ไม่อิ่ม ไม่เป็นไร ทำกินใหม่อีกเนาะแซ่บ
เดี๋ยวเราจะมีข้าวเย็นตบอีกรอบ แต่คิดก่อนว่าทำอะไรกิน
เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะยำเล็บมือนางนะคะอร่อยเวอร์วังอลังการแซ่บหลายเนาะหมวยก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะถ้าหมวยเว้าหลายไปหรือว่าเว้าหน่อยไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าบ่ถึกใจไผเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย